เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง InhalerBoy เช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกมเดิมอีกแล้วนะครับผมกับเกม King God Castle นะครับก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยก็จะมา เกี่ยวกับเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับเกมนี้เช่นเคยนะครับผมก็ part นี้จะเป็น part ที่สองแล้วนะครับ part แรกเนี่ยใครยังไม่ได้ดูก็ อย่าลืมไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นในทางขวามือบนเลยนะผมจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆยังมีข้อมูลไหนยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมก็ อย่าลืมไปดูนะครับผมเผื่อจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาฝากเพื่อนๆเนี่ยห้าเรื่องด้วยกันนะครับผมซึ่ง เรื่องไหนที่เพื่อนๆรู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะ ตอบทุกเม้นต์เลยนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องไหนบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม อ่ามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่อง skill tier นะครับผม ซึ่ง skill tier เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็คือระดับ skill ของฮีโร่นั่นเองนะครับผมยิ่ง ระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ระดับนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นเอ่อตามสีดาวเลยนะครับผมระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ดาวทองแดงนะครับระดับสองก็จะเป็นดาวเงินนะครับระดับสามก็จะเป็นดาวทองนะครับผม ระดับสี่ก็จะเป็นดาวรุ้งนะครับ ซึ่งยิ่งระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่ง ใช้ skill แรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ สมบัติเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะ สุ่มได้ค่า orb แปลกๆนะครับผมอย่างเช่น ใช้ skill tier บวกหนึ่งนะครับผมความหมายก็คือ เราจะสามารถใช้ skill tier เนี่ยอย่างสมมุติว่า ทองแดงดาวทองแดงเนี่ยใช้ skill tier ได้แค่ เอ่อเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับผมพอผมใส่สมบัติชิ้นนี้เข้าไปปุ๊บ อ่ามันก็จะกลายเป็น tier level สองนะครับ ซึ่ง ยิ่ง tier สูงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าก็จะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า เพื่อนๆก็ต้องระวังการใช้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไปใช้กับ ระดับสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับผมเพราะว่ามันตันแล้วนะครับก็ เวลาหา orb เนี่ยก็ พยายามหลีกเลี่ยง orb นี้กับดาวสูงสุดนะครับ เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่อง การตั้งค่านะครับไม่ให้ฮีโร่เนี่ยเข้าไปในสนามอัตโนมัติทันทีที่เราเริ่มต่อสู้นะครับผมอย่างเช่นแบบนี้นะครับ อ่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยก็จะโดนตั้งค่ามาแบบนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับซึ่ง หลังๆเนี่ยเราควรจะเอาตั้งค่านี้ออกนะครับเพื่อประโยชน์หลายๆประการเลยนะครับผมเพื่อนเพื่อนเล่นไปเนี่ยก็จะรู้เองนะครับผมว่าทำไมนะฮะ ซึ่ง วิธีการตั้งค่าเนี่ยก็ ง่ายๆเลยนะครับผม กดไปที่ทางขวามือบนนะครับแล้วก็ กดเข้าไปที่ ปิดนะครับผมในส่วนของการออกรบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็กดเล่นต่อนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมฮีโร่ของเพื่อนๆก็จะไม่เข้าไปในสนามอัตโนมัติทันทีที่กดเริ่มการต่อสู้ได้แล้วนะครับผม วิธีนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยถือว่า ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับผม อ่า อ่าเรื่องที่สามนะครับผมก็คือเรื่องแถบสีขาวใต้ช่องมานาเรานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเราหรือเป็นของศัตรูนะครับผม แถบนี้เนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่ามันคือแถบอะไรนะครับผมมันก็คือแถบ ไอเทมนั่นเองนะครับผมเราสามารถมองดู ไอเทมทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งศัตรูได้เลยนะครับผมว่าสวมอยู่กี่ชิ้นนะครับ มันก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเผื่อบางคนสงสัยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องที่สี่นะครับผมก็คือเรื่องการ ถอดอุปกรณ์ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง เกมนี้เนี่ยเราสามารถถอดอุปกรณ์ได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยนะครับผมอาจจะเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับ ซึ่งผมก็บอกไว้เลยว่าไม่ได้นะครับผมเราไม่สามารถดึงอุปกรณ์ออกมาจากตัวฮีโร่ได้โดยตรงนะครับผมซึ่ง เราสามารถถอดได้โดยวิธีการแบบถอดแบบอ้อมๆแทนนะครับผมอย่างเช่น ผมอยากจะใส่เกราะเนี่ยเลเวลสองเข้าไปนะครับผมใส่ตัวนี้นะครับผม ผมก็ต้องเอาฮีโร่เนี่ย ระดับเดียวกันเนี่ยผสมเข้าไปด้วยกันนะครับผมอ่าอย่างเช่นอย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็จะให้เราเลือกนะผมว่า เราจะใส่ไอเทมสามชิ้นไหนนะครับผมในสี่ตัวเลือกนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่ผมไม่เอาคาถานะครับผมผมเอาแบบนี้นะครับก็จะถือเป็นวิธีการ ใส่ไอเทมนะครับผม ส่วนอีกวิธีนึงเนี่ยก็คือถอดมันดื้อๆเลยนะครับผมก็คือ นี่เลยนะครับผมเอามันออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ สร้างตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับก็ อย่างนี้นะครับผมเอาไอเทมที่ถอดออกมาไปใส่อีกตัวหนึ่งแทนนะครับ ก็จะเป็นวิธีการ ถอดอุปกรณ์นะครับผมไปใส่ให้ฮีโร่อีกตัวหนึ่งหรือว่าใส่ให้ฮีโร่ตัวเดิมนะครับผมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เกมนี้นี่ถ้าถอดอุปกรณ์ได้ก็ถือว่าเป็น โอ้โหเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะครับผมแต่ว่าที่เขาไม่ให้ถอดนี่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งของเกมนั่นแหละผมว่า อะไรประมาณนั้นนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะผมว่าทำไมไม่ให้ถอดนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผมเรื่องที่ห้านะครับผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับ แต้มในร้านค้าแคนนะครับผมซึ่ง แต้มนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ย ชอบสงสัยนะครับผมว่าถ้าออกแคนเนี่ย มันจะหายไปไหมมันจะต้องเริ่มศูนย์ใหม่ไหมหรือว่า ถ้าสมมติจบสงครามแคนเนี่ยเอ่อตรงนี้นะครับผมสงครามพิชิตเนี่ย มันจะหายไปไหมครับผมมันจะ reset กลับไปศูนย์ไหมครับคำตอบก็คือไม่นะครับผมเพื่อนๆสามารถ เก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมจะนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมมันจะไม่หายมันจะไม่ reset ไปนะครับผมก็คือ ถ้าเพื่อนๆยังไม่พร้อมแลกอะไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งแลกนะครับผม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเก็บยังไม่ครบ สามพัน เนี่ย แล้วเพื่อนๆ อาจจะกลัวว่ามันอาจจะ reset นะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับผม เก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมมันจะ ไม่ reset นะครับผมก็รอจนกว่าร้านค้าเนี่ยมันจะ reset แล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับผม แต้มกิลเนี่ยเอ่อแต้ม clan เนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับคลิปวันนี้นะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมถ้า ข้อมูลครั้งนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับผมซึ่ง ไม่ได้อัดคลิปนานผมก็อาจจะมีพูดผิดๆถูกๆบ้างนะผมก็ พยายามจะปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมมาเจอกันคลิปหน้าครับ